ขอแนะนำน้ำมะนาวคั้นสดแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตราฟู้ดไทย ไม่ผสมน้ำ ไม่ใส่สารปรุงแต่ง ไม่ใส่วัตถุกันเสีย ผ่านกระบวนการคั้นในโรงงานที่สะอาดได้มาตรฐาน เราคัดสรรวัตถุดิบอย่างดี เลือกใช้เฉพาะมะนาวสด มีการคัดเลือกลูกเน่าเสียออก ผ่านกระบวนการล้างหลายขั้นตอนก่อนจะนำมะนาวมาคั้น เพื่อป้องกันการเกิดเชื้อจุลินทรีย์ ซึ่งเป็นเหตุทำให้น้ำมะนาวเสียง่าย หลังจากบีบน้ำมะนาวออกจากลูกแล้ว เรานำน้ำมะนาวไปกรองอีกหลายชั้น ก่อนจะนำไปบรรจุในถุงซีลอย่างดี น้ำมะนาวที่ถูกบรรจุลงถุงแล้ว จะนำไปเข้าห้องเย็นลบยี่สิบองศาทันที เพื่อรักษาคุณภาพให้คงความสดใหม่ เหมือนบีบน้ำมะนาวออกจากลูกสดๆ เหมาะสำหรับท่านที่ประกอบกิจการร้านอาหาร หรือทำเครื่องดื่มที่ต้องใช้มะนาวเยอะๆ ไม่ต้องมานั่งคั้นให้เสียเวลาแล้วครับ สนใจสั่งซื้อหรือติดต่อสอบถาม ช่องทางการติดต่อในวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ